สวัสดีครับ ผมนายธนกิจยามาโมโท ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเก้าเลขที่ หก นะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกร็ดความรู้ สามสิบ ข้อ part สอง นะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ หนึ่ง. อารยธรรมอียิปต์เกิดที่ทวีปแอฟริกาลุ่มแม่น้ำไนล์ สอง. สภาพภูมิศาสตร์ของอารยธรรมอียิปต์ยากต่อการรุกราน สาม. หินแกรนิตและหินทราย เป็นสิ่งก่อสร้างสำหรับสร้างสถาปัตยกรรมครับ สี่. ต้นปาปิรัสทำกระดาษปาปิรุส ข้อ ห้า. ฟาโรห์คือผู้นำสูงสุด มีอำนาจเท่าเทพเจ้าและก็เด็ดขาดครับ หก. อียิปต์คิดค้นคณิตศาสตร์ เรขาคณิต และก็ฟิสิกส์ เอาไว้เพื่อก่อสร้างพีระมิด ข้อ เจ็ด อิมอารยธรรมอียิปต์ใช้อักษรเฮียโรกลิฟิก ข้อ แปด อารยธรรมอียิปต์มีการก้าวหน้าทางแพทย์มาก จึงทำให้สามารถทำมัมมี่ได้ ข้อ เก้า กรีกคล้ายโรมัน ข้อ สิบ เฮเลนิกก็คือกรีกโบราณ สิบเอ็ด เฮเลนิสติกคือผสมอารยธรรมกรีกโบราณที่ผสมกับอารยธรรมอื่น สิบสอง สปาร์ตาปกครองแบบทหารนิยม สิบสาม สปาร์ตาก็คือจุดกำเนิดของเผด็จการ ข้อที่ สิบสี่ นครรัฐเอเธนส์เป็นจุดกำเนิดของประชาธิปไตยก็คือสภา ห้าร้อย ข้อ สิบห้า กรีกคือชาติแรกที่ศึกษาประวัติศาสตร์ สิบหก เฮโรโดตัสเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์โลกตะวันตก ข้อ สิบเจ็ด ฮิปโปเดติสพบว่าการป่วยนั้นเกิดขึ้นโดยธรรมชาติโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า ข้อ สิบแปด โรมันปกครองแบบสาธารณรัฐ ข้อ สิบเก้า สภาสามสภาของโรมันก็คือซีเนตกองร้อยและราษฎร ข้อ ยี่สิบ ทิบูเนียสเป็นผู้พิทักษ์สิทธิของชนชั้นล่าง ข้อ ยี่สิบเอ็ด กฎหมายสาธารณรัฐไม่มีลายลักษณ์อักษร ยี่สิบสอง กฎหมาย สิบสอง โต๊ะ เป็นลายลักษณ์อักษร ยี่สิบสาม สถาปัตยกรรมของอารยธรรมโรมันนั้น ใช้ปูนซีเมนต์ ยี่สิบสี่ โรมันสร้างระบบระบายน้ำ และ ยี่สิบห้า โรมันได้รับอารยธรรมมาจากกรีก ข้อ ยี่สิบหก โรมันปลูกข้าวในคาบสมุทรอิตาลี ข้อ ยี่สิบเจ็ด การค้าขายโรมันนั้นตโรมันมีตลาดที่ใหญ่และรองรับสินค้าได้มาก ยี่สิบแปด โรมันนั้นอัตราการเก็บภาษีต่ำทำให้ของราคาถูก ยี่สิบเก้า ที่เอเธนส์สอนปรัชญา สามสิบ อเล็กซานเดรียสอนแพทย์ และข้อแถมข้อ สามสิบเอ็ด โรม สอนกฎหมายและคณิตศาสตร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับคลิปนี้เก็บความรู้ สามสิบ ข้อ part สองขอบขอบคุณครับ สวัสดีครับ